สวัสดีครับวันนี้เป็น Mad Wolf ตอนพิเศษนะฮะก็จะพาคุณแม่นะครับมาฉีดวัคซีน AstraZeneca นะครับเป็นวัคซีนที่ ช่วยในการป้องกันโรค โควิด 2019 นะฮะก็คิดว่าน่าจะพาไปดูสถานที่ฉีดวัคซีนของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้อยู่ ออกมาจากบ้านก็จะไปที่ โรงพยาบาลสาธารณสุขประจำตำบลนะฮะเพื่อไปรับใบยินยอมในการ ฉีดวัคซีนนะครับตำบลบ้านโศกอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ จะมีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะฮะ วันนี้ก็จะฉีดวัคซีนกันที่ สวนสาธารณะหนองแคซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ เรียกได้ว่าครบครันและใหญ่ที่สุดนะครับมีความพร้อมที่สุด สำหรับชาวหล่มสักแล้วฮะส่วนขั้นตอนและวิธีการจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันอีกทีแล้วกันนะครับเรามาดูกันว่ามีเอกสารอะไรที่คุณแม่เขาต้องเตรียมไปในการฉีดวัคซีนในวันนี้นะฮะ ข้อที่ 1 คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับข้อที่ 2สำเนาบัตรประชาชน1ใบนะครับข้อที่ 3 สมุดโรคประจำตัวนะฮะข้อที่ 4 ยารักษาโรคที่ทานเป็นประจำครับผมแล้วก็ฉลากยาด้วยนะครับข้อที่ 5 คือแบบคัดกรองและใบยินยอมรับบริการฉีดวัคซีน
ต้องมารับเอกสารมายืนยันการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ ดีมากเลยติดตามสุขภาพของบุคลากรในตำบลนะคะ ที่นี่ก็คือตำบลบ้านโศก ต้องขอขอบคุณที่ ดูแลสุขภาพของประชากรในหมู่บ้านนะคะ
วันนี้ก็จะไม่ไปบุกป่าฝ่าดงที่ไหน <laughs> ไม่ไปเดินป่าเดินเขานะครับไม่ไป adventure มากตอนนี้อยู่ที่ถนนคนเดินไทยหล่มนะเดี๋ยวจะไปแวะที่ร้าน Rider Cafe นะฮะเป็นร้านกาแฟของเพื่อนผมนะอยู่ที่ถนนคนเดินไทยหล่มนะฮะก็เดี๋ยวไปซื้อกาแฟทานตอนเช้าก่อนที่ร้าน Rider Cafe นี่คือเจ้าของร้านนะฮะคุณแป๊ก กำลัง เร่งออเดอร์อยู่เลย อ๋อออเดอร์เข้าแต่เช้า ร้านเปิด 9 โมงนะฮะ สำหรับใครที่มาเที่ยวหล่มสักนะฮะแล้วก็ มาที่ถนนคนเดินไทยหล่มก็อย่าลืมแวะเวียนมาที่ร้าน Rider Cafe นะฮะก็จะมีกาแฟสด แล้วก็พวกสมูทตี้ อะไรขนมปังโทสต์นะครับ อเมริกาโน่เย็นนะครับเนี่ยนี่ฮะ
การเตรียมตัวก็คือเท่าที่ศึกษาจากคำแนะนำของแพทย์ก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะไม่ทำงานหนักไม่นอนดึก แล้วก็หากเป็นได้ก็งดพวกชากาแฟอะไรที่จะเป็นการกระตุ้นหัวใจมากเกินไปค่ะ
ตามคิวเนี่ย คุณแม่ได้คิวนัด 13.00 น.เป็นเวลาบ่ายโมงตรงนะครับคิวที่ 590 นะก็จะต้องมาลงทะเบียนก่อนไหมรายงานตัว ก่อนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเนาะสวนสาธารณะหนองแคนะฮะก็ออกจากตัวเมืองหล่มสักมาประมาณ สัก 1-2 กิโลนะไม่น่าจะเกินนี้ไม่ได้ไกลมากนะครับนะสวนสาธารณะเนี่ยเป็นสวนสาธารณะที่ผมมาวิ่งเป็นประจำนะครับมาวิ่งกับคุณเล็กด้วย คุณเล็กมาวิ่งทุกวันเลย สวนสาธารณะหนองแคนะครับ เขาบอกว่าวันที่ 8 กับวันที่ 9 เนี่ยจะมีผู้มารับวัคซีน แอสตราเซเนกาจำนวน 1,600 คนนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยน่าจะได้สัก 800 คนหรือเปล่า บรรยากาศวันนี้ก็ร่มรื่นดีครับแดดไม่ร้อนนะครับบริเวณที่ฉีดวัคซีนเนี่ยจะอยู่ตรงอาคารของ เขาเรียกว่าอะไรโรงยิมนะฮะของ หล่มสัก FC Academy นะครับ เดี๋ยวส่งคุณแม่ลงก่อนเดี๋ยวไปจอดรถ
โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวค่อยลงมาดูวิวกันดีกว่า มาถึงที่ เขาเรียกอะไรนะ
คัดกรอง
ศูนย์คัดกรองนะฮะ
ค่ะตอนนี้มารอฉีดวัคซีนนะคะวันนี้ต้องฉีดแอสตราช่วงนี้กำลังรอวัดความดัน ชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดอุณหภูมินะคะก่อนที่จะเข้าไปข้างใน
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ดันเป็นคนบ้านเดียวกันบ้านอยู่แถวหน้าบ้านเราเองก็เลยคุยกันยาวเลยครับตอนนี้ ครับก็เดี๋ยวคุณแม่จะเข้าไปบริเวณด้านในก็เป็นศูนย์ สำหรับฉีดวัคซีนด้านในนะครับ อยู่บริเวณด้านในโรงยิมนะฮะ ตอนนี้ก็จะใช้เป็นศูนย์ ฉีดวัคซีนมีผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 60 ปีเข้ามารับบริการฉีดวัคซีน ที่ลงทะเบียนไว้กันมากมายนะฮะ ใกล้จะได้เวลาฉีดวัคซีนแล้วนะฮะ รอบบ่ายโมง ตอนนี้ก็ เรียกเข้าไปนั่งตาม ลำดับที่จัดไว้ให้แล้วนะครับ วัคซีนที่ชื่อว่า AstraZeneca เนี่ยตามข้อมูลที่ผมอ่านมานะฮะเป็นวัคซีนที่ผลิตโดย บริษัท AstraZeneca ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับในสหราชอาณาจักรจะผลิตมาจากเชื้อ อะดีโนไวรัสนะฮะมาดัดแปลงพันธุกรรมนะฮะซึ่งจะช่วยให้ร่างกายมนุษย์เนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันโคโรนาไวรัสได้นะครับวัคซีน AstraZeneca เนี่ยจะฉีดทั้งหมดด้วยกัน 2 เข็มนะฮะโดยเข็มแรกและเข็มที่2เนี่ยจะมีระยะเวลาห่างเว้นระยะห่างประมาณ 1-3 เดือนนะฮะวัคซีนชนิดนี้จะใช้ได้ตั้งแต่ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะฮะแต่สำหรับ
ค่ะ ไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกามาเรียบร้อยนะคะ จากประสบการณ์เมื่อสักครู่นี้เองก็คือต้องไปวัดความดันโลหิตนะคะ ให้อยู่ในภาวะที่ปกติ แล้วก็ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงนะคะ เข้าไปคัดกรองก่อน ก็สัมภาษณ์โดยพยาบาล พยาบาลเขาจะ สอบถามว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหมนะคะ จะฉีดพร้อมกัน หนึ่งชุดเนี่ย12 คนฉีดเรียบร้อยแล้วก็มีการ observe อาการอยู่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงหรือ 30 นาทีเนี่ยก็จะสังเกตอาการว่าเรา มีไข้ไหมอ่อนเพลียหรือเปล่า เจ็บหน้าอกไหม มีอาการอะไรที่ผิดปกติไหมนะคะ 7-8 อย่างนะคะ คือ 30 นาทีนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้น คือภายในวันนี้ นะคะ พยาบาลก็มาให้คำแนะนำว่าเราจะต้อง ดูแลตัวเองอีก ระยะหนึ่ง ก็คือให้พักผ่อนให้เต็มที่ ก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ๆ คือคนที่มีโรคประจำตัว นะคะ แล้วก็คนที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ค่ะ
นี่ก็ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากครับ ในอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะครับ ตอนนี้เสร็จภารกิจแล้วฮะ ก็ขอจบตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ